สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับผู้รักและศรัทธาใน พระพุทธศาสนาและพระเครื่องเมืองไทยนะครับ วันนี้นะครับเราจะนำพระ ทางใต้นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอบ้านนาสารวัดควนศรีนะครับ ซึ่งเป็นพระในตำนานมีตำนานเล่าขานมานะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเนื้อว่านนะครับที่จะสร้างมาเป็นรุ่นเนื้อว่าน ซึ่งมีมวลสาร108ของว่านนะครับ เกจิก็จะมีการปลุกเสกในยุคนั้นก็ มีการปลุกเสกเป็นวันเป็นคืนเลยนะครับ อันนี้พอดีว่าผมรื้อพระในกล่องแล้วก็ เจอเก็บเก่าเก็บนานแล้วตั้งแต่รุ่นพ่อนะครับพ่อเก็บนานแล้วรุ่นนี้นะครับมีการปลุกเสกทั้งฝ่ายฆราวาสซึ่งให้บวชชีพราหมณ์นะครับซึ่งก็จะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่คนที่มีวิชาอาคม ในพื้นที่ตำบลควนศรีนะครับ เป็นผู้ที่มีวิชาอาคมแข็งกล้าก็พออยู่ใน ญาณอภิญญานะครับมาร่วมปลุกเสก นะครับ ครับองค์นี้ผมไม่กล้าที่จะออกมาเลยนะครับเพราะว่า เพื่อนสังเกตดูนะครับว่า จะขึ้นเป็นไข่รานะครับ ซึ่ง พระเนื้อว่านพ่อท่านคงแก้วแล้วก็ด้านข้างเป็นรูปงูเนี่ยก็คือตาขุนชิดนะครับ สร้างอยู่ประมาณปี 2546 ถึง 2548 นะครับทีนี้คือที่มาเนี่ยมันไม่ชัดเจนผมก็ถามผู้หลักผู้ใหญ่ที่นั่นไปหลายคนเนี่ยก็ไม่มีใครจำได้ เพราะว่าด้วยเหตุผลที่ว่าการสร้างมาเนี่ย ไม่ได้เขียนปีนะครับแต่รู้ว่าคือนานมากรุ่นบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์นะครับพ่อท่านคงแก้วนะครับ นะฮะ วันนี้แล้วก็เลย เอาขึ้นมาดูกันเอาขึ้นมาส่อง หยิบกล้องส่องกันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากองค์นี้ไปเลยนะครับ ก็ผมรู้สึกว่าเอ้ยมัน องค์พระท่านเนี่ยขึ้นเนื้อมวลสารขึ้นมาน่าชมน่าดูมากเลยนะครับ อันนี้เป็นที่ปัดทองเราไม่ส่องไฟเราไม่ส่องดีกว่า ปัดทองนะครับ ดูนะครับขึ้นราขึ้นไข่มานะครับ ขึ้นไข่รานะครับอย่างเห็นได้ชัดอย่างสวยงามมากนะครับ คือ ติดแน่นนะครับเนื่องจากว่า พระเกือบ20 กว่าปีแล้วนะครับติดแน่นมาก นี่คือที่ขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นความแก่ของมวลสารนะครับขึ้นเกือบทุกองค์นะครับเดี๋ยวสององค์นี้กันดีกว่านะครับองค์นี้ก็ขึ้นครับ ก็ในยุคนั้นสร้างก็มีหลายเนื้อนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ก็อีกพิมพ์หนึ่งผมไม่แน่ใจว่าพิมพ์นี้คือเป็นพิมพ์แจกกรรมการหรือเปล่านะครับก็มีหลายขนาดมาก ยุคนั้นก็คือในยุคนั้นก็น่าจะ ต้นแบบมาจากจตุคามนะครับการสร้างแบบนี้คงมีกระแสเรียกร้องว่าเอ้ย น่าจะมาสร้างพ่อท่านเนี่ย ในพ่อท่านคงแก้วในรูปแบบเป็นแว่นแบบเป็นเหมือนจตุคามอย่างนี้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับเขาเลยสร้างกันมานะครับ นี่ขึ้นไข่มาสังเกตดูนะครับอันนี้เป็นการปัดทองนะครับ <coughs> ปัดทองมาจากวัดเลยนะครับในยุคนั้นนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับเป็นยัน เป็นยันอย่างนี้นะครับ เป็นยันผมเคยลงยันผมเคยปัดเององค์นึงอ่ะผมจำไม่ได้ว่าองค์ไหนแล้วผมจะปัดเป็นสามกษัตริย์องค์นี้ผมปัดเองนะครับนี่ผมจำได้ผมเป็นคนปัดเอง องค์นี้ผมปัดเองนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับเป็นเงินเป็นทองเป็นอย่างนี้นะครับองค์นี้สวยนะครับ นี่ผมปัดเองทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับผมใช้ทองคำเปลว ตอนนั้นผมไม่ได้ใช้ทองอะคริลิก สังเกตดูว่า จะขึ้นไข่ลาขึ้นมานะครับ สวยนะครับงดงามอันนี้ผมปัดเองนะครับเนี่ย ซึ่งตอนนั้นพ่อก็ได้ร่วมบวชพราหมณ์บวชชีพราหมณ์ในการปลุกเสกด้วยนะครับรุ่นนี้ ที่ผมจำได้ไม่แน่ใจว่าเขาจะต่อโค้ดด้วยหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาต่อโค้ดด้วยหรือเปล่า ดูด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นการปัด ผมปัดเองนะครับต้องขอโทษด้วยเมื่อกี้ผมเปิดแฟลชไปนะครับนี่ปรับแฟลชไม่ได้นะครับ พระก็อยู่ประมาณตั้งแต่ปี 445ก็ตีว่าเป็นปี448ก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะบวกลบคูณ18 ปีเกือบจะ20 ปีนะครับ นี่ถ้าไว้อีกประมาณ60 ปีเนี่ยก็ผมว่าไม่ได้ต่างอะไรกับ เนื้อว่านของหลวงปู่ทวดเลยนะครับแล้วก็พิธีการปลุกเสกเนี่ยต้องบอกว่าดีมากนะครับปลุกเสก ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรุ่นนี้ประมาณ3 วัน 3 คืนนะครับ คือพ่อท่านคงแก้วเนี่ยวัดควนศรีเนี่ย ผมเนี่ยทันในช่วงที่ผมยังวัยรุ่นนะครับพ่อปลุกเสกเนี่ยก็เป็นวันเป็นคืนอยู่นะครับบวชชีพราหมณ์นะครับ ต้องอยู่ในมณฑลพิธีเป็นวันเป็นคืนเลยฮะ องค์นี้สวยนะครับ นี่ครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่สุราษฎร์ธานีหรือวัดควนศรีนะครับ ก็คงจะเป็นลูกหลานที่รักและศรัทธาในพ่อท่านคงแก้วนะครับ นี่ก็เป็น ไม่มีทั้งแบบปัดและไม่ปัดนะครับเนี่ย แบบปัดก็อาจจะต้องมีราคานิดนึงนะครับค่าช่างในการปัดนี่แบบนี้แบบไม่ปัดนะครับเส้นซุ้มเส้นอะไรก็สวยงามครับ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นองค์ที่มีการพุทธศิลป์ที่วิจิตรในรุ่นรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าก็อย่างที่ผมเน้นว่าพิธีการปลุกเสกเนี่ย ดีมากนะครับปลุกเสกกันเป็นวันเป็นคืนนะครับถ้าที่ผมจำไม่ผิดในตอนนั้นนะครับ ก็18 ปีที่ว่า18 ปีถึง20 ปีนะครับผมไม่แน่ใจว่า46 47แต่อยู่ในระหว่างไม่น่าจะเกิน48นะครับปี2548นะครับ ส่วนองค์นี้เนี่ยโอ้ชัดที่สุดเลยครับขึ้นมาองค์นี้ต้องเก็บไว้ดีๆหน่อย นะครับยังเก็บไว้ดีๆหน่อยนะครับ ความชื้นน่าจะออกจากพระนะครับพระที่มีอายุนาน แบบนี้นะครับความชื้นน่าจะออกจากพระแล้วนะครับ เหมือนก็ไม่ได้ต่างอะไรกับหลวงปู่ทวดนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดถูกใจแล้วก็กดติดตามนะครับจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับเอามาดูเอามาศึกษากันนะครับ ศึกษากันนะครับองค์นี้ขึ้นรอบเลยนะครับขึ้นรอบเลย ไม่อยากจะจับเลยนะบอกตรงนะครับไม่อยากจะปิดจับให้มันเสีย นี่เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บนะครับ ฝากทุกท่านกดแชร์กดถูกใจสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ